อ่ะโอเคกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ ผมจะมาสอนวิธีการ อัพคลิปวิดีโอ ลง YouTube ที่ช่องของเราเองนะครับ ก็ก่อนอื่นเราต้องมีวิดีโอที่เราเอ่อ ที่ที่วิดีโอของเราที่ต้องการจะลงนะครับ อาจจะเป็นวิดีโอทำคอนเทนต์การกินหรือเล่นเกมอะไรต่างๆ แต่ว่า คลิปที่ผมจะ นำมาลงผมจะเป็น คลิปเกี่ยวกับ วิธีการ ใช้โปรแกรม TikTok Live Studio นะครับ โอเค อันดับแรกเราก็ต้องมาที่ Google ก่อนนะครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ อ่ะ มันก็จะเป็น หน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม เรามาดูที่มุมขวาบนนะครับ ไอตัวตีข้างๆรูปโปรไฟล์เราเนี่ย กดบวกคำว่าสร้าง แล้วก็คลิกคำว่าอัปโหลดวิดีโอ นะครับ เขาก็จะให้เราเลือกไฟล์นะครับ ส่วนเรื่องไฟล์เนี่ย เราอัดเสร็จตัดต่อเสร็จเราจะแบ่งไฟล์ยังไงก็ เลือกไปที่ไฟล์ที่เราต้องการ แต่ของผมเนี่ย ผมเอามาไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วนะครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมใช้เป็นตัว Wi-Fi ที่ใช้จากโทรศัพท์เน็ตอาจจะมีช้าบ้างนะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นสายแลนก็น่าจะแป๊บเดียว นะครับ โอเค ส่วนนี้เป็นชื่อคลิปนะครับ ต้องระบุชื่อวิดีโอนะ ผมก็จะ เลือกหัวข้อที่ผม ที่มันเกี่ยวข้องกับวิดีโอนะครับ ก็คือวิ เดี๋ยวนะครับ ที่ การสอน ใช้ งาน โปรแกรม TikTok TikTok นะครับ เอ่อเดี๋ยวไม่มั่นใจว่ามัน Live Studio หรือว่า อ๋อ Live Studio นะครับ Live เฮ้ยผมเขียนถูกปะเนี่ย เขินเลยนะ อ่ะโอเค โอเคครับ เมื่อเรา พิมพ์ชื่อคลิปอะไรเรียบร้อยแล้ว คือคืออันนี้คืออ่า ตามที่เราจะตั้งเลยนะครับ สมมุติเราทำคลิปเกี่ยวกับการกิน ก็อาจจะวันวันนี้ไปกินตะลุยที่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ ชื่อวิดีโอ <laughs> ไม่ต้องมาตั้งตามผมก็ได้นะครับ โอเค เพราะว่าเราก็เราก็ต้อง ตั้งตามหัวข้อที่เรา จะอัพวิดีโอลงอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ โอเค คำอธิบายคือเวลาเรา กดไป YouTube ดู อะไรเนี่ย เราจะเห็นอ่าไอตัวที่อยู่ด้านล่างโปรไฟล์ของช่องนั้นนะครับ แต่คลิปนี้ของผมเป็นวิธีการสอนใช้งานโปรแกรม TikTok Live Studio ใช่ไหม ผมก็จะแปะลิงก์ อ่ะแปะลิงก์หน้าเว็บเนี่ยครับ ที่สำหรับการดาวน์โหลดนะครับ ผมก็จะ คัดลอกมาวางนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอาจจะพิมพ์บอกว่า สำหรับ ใครที่ ต้องการ สำหรับใครที่ต้องการ ความรวดเร็ว ในการดาวน์โหลดนะครับ อ่ะโอเค เราก็ต้องก่อนอื่นคือเราไม่ต้องรีบพิมพ์นะครับ เพราะว่าเออ มันก็มันน่าจะแก้ไขได้แต่ว่า ให้เราติดเป็นนิสัยด้วยดีกว่าผมว่า เวลาเราจะอัพคลิปเนี่ย นะครับ ให้ตรวจเช็คให้ดีๆ ด้วยนะครับ โอเคผมก็จะพิมพ์ว่าสำหรับใครที่ต้องการความรวดเร็วในการดาวน์โหลด นะครับ ในส่วนนี้ วิดีโอก็จะ กำลังอัปโหลดวิดีโอไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอ่อ รอไปสักครู่นะ อ่าแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นอัปโหลดขนาดย่อใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวผมดู <laughs> คือเนี่ยผมถ้าถ้าถ้าอันไหนเรากลัวเราพิมพ์ตกเราก็สามารถเลื่อนมาดูได้นะ อย่างเมื่อกี้ผมก็เลื่อนไปดูนะ อ่ะโอเคสำหรับใครที่ใครที่ต้องการความรวดเร็วในการดาวน์โหลด นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ พิมพ์บรรทัดมาต่อมาว่า ฝากกด ไลค์กดแชร์ และกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับ โอเค แล้วผมก็จะวรรคมาอีก เดี๋ยวตัวนี้ผมติดเป็นแฮชแท็กดีกว่า มันเป็นติดเป็นแฮชแท็กแฮชแท็กได้นะครับ โอเค ฝากช่อง สำหรับ เดี๋ยวขออภัยครับ ฝาก ช่อง สำหรับ การสตรีม ของผม ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดดู ชื่อ Account TikTok ของผมนะครับ ก็คือตอนนี้ผม ไลฟ์ ใน TikTok เนาะ นะครับ เดี๋ยวผมก็แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเป็นแฟนเพจนะครับ คือเราก็สามารถพิมพ์ ช่องทางในการที่คนจะมาติดตามเราได้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพิมพ์มา แอด โอ้ สักครู่นะครับ เออตัวนี้มันน่าจะเป็นไอ้นี่ปะ ผมก็ไม่มั่นใจนะ อ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อเป็นชื่อดีกว่าถ้าแอดเนี่ยมันน่าจะเป็นการแท็กผู้คนมากกว่านะ หรือเปล่าอันนี้ผมอันนี้ตัวนี้ส่วนในตัวนี้ยังไม่มั่นใจนะครับ เห็นปะมันจะเป็นแฮชแท็กอ๋อมันจะเป็นแฮชแท็กมากกว่า อ๋อโอเคเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาแปะทีหลังดีกว่านะครับอ่าผมจะพิมพ์ไว้ก่อนนะ ฝากช่องนะครับเดี๋ยวเราใส่แฮชแท็กมันก็จะขึ้นนะมันจะเป็นขึ้นแฮชแท็ก อ่ะโอเค ฝากช่องสำหรับการ stream ด้วยนะครับอ่ะโอเคพอเราตรวจสอบแล้วชื่อวิธีการสอนใช้งานโปรแกรม TikTok Live Studio อะไรต่างๆใช่ไหม อ่ะวิดีโอก็ เอ่อ ลิงก์เขาอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีให้เราเลือกรูปภาพขนาดย่อ ก็คือ คล้ายๆหน้าปกของคลิปอะครับ อ่ะเข้าใจใช่ไหม แต่ของผมน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ปัญหาอินเทอร์เน็ตที่ช้า นะครับเพราะว่าตอนนี้ ที่บอกไว้ต้นคลิปคือใช้เน็ตโทรศัพท์นะ อันนี้ก็คือไม่เป็นไรมันก็จะเขาจะเลือกหน้าให้เราเองนะครับ playlist ก็เราจะสร้างไว้ play คือของผมวิดีโอไม่เยอะผมก็จะเอาใส่ไว้ในช่องชื่อของผมเลย playlist ของผมนะครับ โอเควิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กไหมคือ ถ้าเรากดใช่เนี่ย เวลาเราดู YouTube ใช่ไหมครับเวลาเราเปิดอย่างเงี้ยเปิดหน้าจอดูคลิปแล้วถ้าเราจะเลื่อนเลื่อนหน้าจอลงเนี่ยคือมันจะเด้งว่า วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ ก็คือเราจะไม่สามารถพับ เลื่อนหน้าจอที่มันจะเป็นหน้าต่างเล็กๆได้คือมันจะ stop วิดีโอนะครับแล้วมันก็จะเด้ง แต่ของผมก็คลิกไม่นะครับวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ ก็มีการจำกัดอายุผู้ชมนะครับ คือจำกัดวิดีโอของฉันสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปคือก็อันนี้เราทำเป็นวิดีโอคลิปสอนก็ไม่จำเป็นนะครับผมก็ติ๊กคำว่าไม่ต้องจำกัดวิดีโอนะครับ โอเคตรวจสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็กดถัดไปครับ โปรโมทเนื้อหาที่มีตอนข้างในตอนท้ายของวิดีโอ คืออ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดเพิ่มนะครับ ไอตัวเนี้ยพวกตัวเนี้ย มันจะเป็นที่เราเคยเห็นไหม เอ่อในวิดีโอของเราที่เรา ดูจบไปเนี่ย พวกช่องอะไรต่างๆเขาจะแบบฝากช่องกดติดตามที่เนี่ยเห็นไหมที่เขาจะชี้ลูกมาข้างบนเนี่ยก็ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำในการสอนคลิปหน้าแล้วกัน นะครับ โอเคพวกเนี่ยเพิ่มการ์ดเหมือนกันเดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนนะครับเดี๋ยวจะทำวิดีโอมาให้ละเอียดเลย คือ ตัวนี้คือเป็นเอ่อ end screen หรือเปล่ามันจะเป็นสมมติจะจบวิดีโอเขาจะเลื่อนวิดีโอมันจะขึ้นวิดีโอเอ่อในช่องเขาเนี่ยเล็กๆขึ้นมาให้เราคลิกดูต่อไปได้นะครับ โอเคตอนนี้เรายังไม่ทำแค่มาสอนวิธีการอัปโหลดคลิปลง YouTube ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาสอนใช้โปรแกรมทีหลัง แล้วก็กดที่ถัดไปนะครับ การตรวจสอบเนี่ยลิขสิทธิ์ไม่พบปัญหาอะไรเราก็กดถัดไปนะครับ วิดีโอไอ้บันทึกหรือเผยแพร่เนี่ยถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยเราจะเห็นแค่เราคนเดียวนะแล้วก็ จะเห็นแค่คนที่เราเลือกให้ดูวิดีโอนั้นได้นะครับ ถ้าเลือกไม่เป็น สาธารณะเนี่ยทุกคนมีลิงก์วิดีโอเท่านั้นถึงจะดูได้คือเราส่งลิงก์เขาจะดูได้แต่ผมจะเลือกเป็นสาธารณะนะครับ อ่าโอเค ตัวนี้ตั้งเป็นวิดีโอ premiere เนี่ย ก็คือเคยเห็นที่มันจะเป็นคล้ายๆไลฟ์สด ใช่ไหมคือเรา จะสามารถคอมเมนต์ได้อะแต่เราเราไม่ต้องตั้งนะครับ โอเค ตั้งเวลาคือเรา มีหลายคลิปมากเลยแต่เราอยากตั้งเวลา ไปลงพรุ่งนี้ตอนกี่โมงกี่โมง ก็ตั้งได้แต่ว่าผมจะ อัพคลิปลงเลยนะครับ อ่าโอเค เราก็กดเผยแพร่ไป รอสักครู่เราจะได้ลิงก์มาอย่างเงี้ย เราก็สามารถคัดลอกหรือว่าเราจะแชร์เข้าที่ แอปพลิเคชันต่างๆของเรานะครับมันจะขึ้นแอปให้เลือกมากมายอาจจะแชร์ลงเฟซให้เพื่อนมากดติดตามอะไรประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเราอยากได้ลิงก์ก็คัดลอกลิงก์ส่งให้เพื่อนเลยก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการสอนใช้ การอัพคลิปลง YouTube นะครับ ครับผมอัพคลิปฝากฝากไปดูด้วยนะครับวิธีการสอนใช้งานโปรแกรม TikTok Live Studio แต่ว่าผมน่าจะอัพผมอัพคลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะรีบอัพตามมาทีหลังเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจในการใช้โปรแกรมนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ